ตำนานไม่ต้องมีสองคนตำนานมีแค่คนเดียวก็พอแล้วขอเป็นตำนานตลอดไปฮะสำหรับผู้ชายขายรถยนต์มือสองหัวเดียวใช้งานในเชิงพาณิชย์ต้องลงท้ายด้วยอันปฏิพัทธ์ออโต้ ขอแนะนำคันนี้ครับ เป็นไปไม่ได้ที่จะมีเป็นไปไม่ได้ที่ต้องไปเสียเงินทำเพิ่มเยอะถึงขนาดนี้คันนี้อันขอภูมิใจนำเสนอพี่ป้าน้าอาพ่อแม่พี่น้องญาติสนิทมิตรสหายในกรุงเทพปริมณฑลโซนต่างจังหวัดถ้าเกิดหาอยู่ทำยังไงครับโทรหาอันสิฮะจะมัวรออะไรอย่าคิดเยอะตัดสินใจคนอื่นแย่งซื้อไปมาเสียดายไม่ได้นะครับตัวนี้ 2.4 ปี 2022 พิเศษไงเป็นตัวตู้คาโก้เปิดได้ 2 ทางเพลาลอย TCPY มาดูเครื่องกันดีกว่าฮะอย่าพูดกันเยอะมากอันพยายามที่จะเน้นคันนี้เพราะว่าอันต้องการที่จะขายให้ได้ภายในเดือนนี้ตัวนี้เครื่องเดิมๆฮะไม่มีการยุ่งข้องเกี่ยวข้องแวะอะไรกับตัวบอดี้ด้านหน้าทั้งหมดเพจไม่มีแล้วเพราะว่าเป็นตัวปัจจุบันเกียร์ธรรมดาแบบ 6 สปีด 2.4 ลิตรนะฮะในรหัส 2GD 150 แรงม้า warranty ศูนย์เหลือไมล์ 19,000 โลอยากต่อ warranty ศูนย์เหมือนเดิมจุกจิกซีเรียสในเรื่องของพวกนี้ก็แล้วแต่ท่านจะกรุณานะครับแต่ถ้าเกิดอย่างของอันปกติซื้อกับอันไปแล้วอันมีการรับประกันหลังการขายเครื่องและเกียร์ 6 เดือน 10,000 กิโลพร้อมกับซื้อแพ็กเกจรถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้อีก 1 ปีรถสวยรถดีรถน่าใช้มาดูรถตัวจริงที่ร้านตรงปกเหมือนกับที่เราดูในคลิปตอนนี้แน่นอนนะครับคราวนี้ให้ดูตัวด้านข้างกันบ้างหัวกระสือเนี่ยสีเดิมไม่มีการชนไม่มีการตัดต่อไม่มีการเปลี่ยนแก้มไม่มีการถอดประตูสีเดิมๆนะครับถ้าเกิดซื้อไปแล้วพบเจอว่ารถเคยมีการตัดต่อมีการประสบอุบัติเหตุมายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะฮะเดี๋ยวให้ดูตัวภายในคันนี้ถือว่าภายในดีด้วยนะครับเพราะว่าอะไรมีการเปลี่ยนจอมาใหม่ใส่เป็นตัวจอ Android ใช้สัญญาณ Hotspot เชื่อมต่อก็เล่นได้เหมือนแท็บเล็ต1เครื่องพร้อมกับกล้องมองหน้ารถของ Toyota แท้ไม่ต้องเสียเงินซื้อเพิ่มเติมกุญแจรีโมทกระจกไฟฟ้าแอร์แบ็ก3ใบเบาะหนังสีดำมันก็จะเป็นเหมือนสเต็ปอย่างรีโวที่เราเคยเห็นทั่วไปนะฮะเพจก็จะย้ายตำแหน่งมาอยู่ตรงเสาหัวเก๋งฝั่งทางด้านซ้ายมือคราวนี้ตัวไฮไลท์นั่นคือตรงนี้ครับตัวนี้จะเป็นตู้เปียกไหม อันเรียกว่าตู้เปียกก็แล้วกันตัวนี้ตู้เปียก เพราะว่าภายในเนี่ยมันเป็นสแตนเลส ตู้เปียกแล้วไม่พอเป็นเพลาลอย TCPY อีก โคตรสุด โคตรสุด ตู้เป็นเนี่ยมันจะเปิดได้2ทางก็คือจะเป็นด้านท้ายกับตัวฝั่งทางด้าน หลังแบบนี้เลยครับ พอเวลาเราถ่ายของหยิบของไว้ส่งหมูส่งเนื้อสัตว์ส่งผักผลไม้พืชผลทางการเกษตรอะไรพวกนี้คือมันจะง่ายเรียงระดับกล่องความทรงความสูงอะไรอย่างพวกนี้แจ๋วเลยแจ๋วเลยตัวเนี้ย และดูนะฮะมันไม่ใช่แค่ว่าเป็นตัวตู้เปียกธรรมดาคือมันเป็นตัวเพลาลอยที่สามารถบรรทุกได้ถึง4 ตันกว่าๆตู้เนี่ยมีขนาดความสวยที่มากเหมือนกับตู้มือหนึ่ง ช่วงหน้าร้อนแบบนี้ครับอันไม่คิดเยอะแล้วอันไม่ได้คิดอะไรเยอะแล้วช่วงหน้าร้อนแบบนี้ถ้าเกิดอันคิดเยอะเนี่ยอันค่อนข้างที่จะซีเรียสเพราะว่าอะไรครับอันต้องการให้คนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ซื้อและจองคันนี้ อันไม่อยากจะให้คนที่อันอยากจะให้ซื้อและโดนคนอื่นมาแย่งปิดมือเอารถกลับไป อย่าเสียดายอย่าเสียดายตัวเงินที่เราจะเอามาซื้อกับรถคันนี้อย่าเสียดาย ธุรกิจในการเดินหน้าคุณมีค่ากว่าเงินที่จะมาเสียตอนนี้ ถ้าเกิดมันสามารถที่จะเอาไปต่อยอดได้ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนาดเล็กธุรกิจขนาดใหญ่หรือว่ากำลังเริ่มต้นธุรกิจแต่มันยังไม่มีรถไว้ใช้ในการขับเคลื่อนก็มาซื้อคันนี้กับมันได้แล้ว ไม่ต้องคิดเยอะ อย่าคิดนานด้วย เราไม่สามารถที่จะคาดคะเนและการันตีได้ว่าจะมีแบบนี้เข้ามาอีกไหมในวันข้างหน้า หรือเราไม่สามารถกำหนดได้ว่ารถคันนี้พอทำคลิปแล้วจะขายได้เลยหรือไม่ แต่ถ้าเกิดโอกาสในการมองเห็นคลิปวิดีโอใน YouTube ตอนนี้มันมีสิทธิ์มากกว่าคนอื่นจะมัวรออะไรล่ะครับ อย่าเสียเวลา ตัวนี้ปี 2022 ไมล์ 19,000 อันขาย 599,000 บาท 600,000 มีทอนนะ และถ้าเกิดอันขายในราคา 599,000 บาทนี่เป็นรถที่พร้อมใช้นะ ไม่ใช่อันขายแค่หัวกระสืออย่างเดียว 599,000 บาทถ้าเกิดไปซื้อป้ายแดงได้แค่หัวสืออย่างเดียว ตู้เปียกแบบนี้มือหนึ่งเท่าไหร่ครับ เพลาลอยเซ็ตช่วงล่างแบบนี้ไปใส่เพิ่มอีกเสียเท่าไหร่ฮะ เพราะอันจริงจังนะ อันจริงจังนะ เพราะนั้นเนี่ยคุณลูกค้าครับ อันไม่ได้มีความโกรธเคือง แต่ค่อนข้างที่จะกระแทกแล้วก็ใส่ความรู้สึกอย่างแรงกล้าว่าต้องซื้อคันนี้กับมันได้แล้ว อันบอกแล้วนะฮะ 599,000 บาทตำนานเนี่ยมีแค่หนึ่งเดียวก็พอ ไม่ต้องมีมาต่อท้าย 1 2 3 4 ไม่เอาขอแค่เพียงหนึ่งเดียวพอ เพราะนั้น 599,000 บาทออกรถกับอันภายในเดือนนี้มีสิทธิ์ร่วมรับรางวัลและส่วนลดอื่นๆอีกมากมายอาทิอย่างเช่นจักรยานไฟฟ้า บัตรสัมมนาคุณต่างๆ เพราะนั้นถ้าเกิดสนใจโทรหาเดี๋ยวนี้เลย 0891104954 หรือว่า Line แอดปฏิพัทธ์ออโต้จะส่งให้ถึงหน้าบ้านได้เหมือนกัน อย่าคิดเยอะครับ อยากซื้ออยากได้อยากเป็นเจ้าของโทรหาเดี๋ยวนี้ อย่าเขินอย่าอาย เขินอายก็ไม่มีรถใช้ แต่ถ้าเกิดไม่เขินไม่อาย มีรถใช้ภายใน 1 วันแน่นอน และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ